สวัสดีครับ ผมเมม FOR REAL นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแต่งตัวรอดอนะ ซึ่งชุดรอดอที่ผมเตรียม นี่ นะครับ ผมได้เตรียมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราจะมาเริ่มแต่งกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมจะขอถอดเสื้อก่อนไม่อนาจารนะ โอเค เสื้อแรกเราจะเป็นเสื้อในนะครับ เสื้อของตัวเสื้อใน โอเค ต่อมาเสื้อนอก นี่ครับ อันนี้เป็นเสื้อนอก พับแขนเสื้อเรียบร้อยแล้ว ติดกระดุมให้เรียบร้อยทุกเม็ดนะครับทุกเม็ดเลย โอเค ใส่เสื้อนอกเสร็จแล้ว ต่อมาก็จะเป็น นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกางเกงรอดอนี่เกง โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อน โอเค ผมต้องติด ใส่เกงใส่ให้เรียบร้อยนะ ก็มีเข็มขัดนะ วันนี้เราจะใส่แบบเต็มเต็มยศเลยนะ แบบที่เราไปเรียนรอดอกันที่วิภาวดีนะ เราจะมาใส่เข็มขัดกันต่อ เข็มขัด หลังจากเราเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่รองเท้ารองเท้ากัน เราใส่รองเท้ากับรองเท้ากันโอเคครับ หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำการ ใส่รองเท้ากับรองเท้ากัน ซึ่งเป็นที่สุดท้ายนะ เราก็จะได้ชุดรอดอที่เต็มยศ มาเดี๋ยวผมจะใส่รองเท้าให้เสร็จก่อน เหลือข้างเดียว โอเค ปรับกล้องขึ้นเพื่อให้เห็นทั้งหมดเต็มตัวเลยนะ ครับ เรียบร้อยแล้วก็ทำการแต่งตัวรอดอเรียบร้อยแล้วทั้งตัวเลยนะ นี่นะ แล้วก็ เรียบร้อยแล้ว ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ผมกดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมคลิปใหม่รอติดตาม นะครับ คลิปใหม่รอติดตามเลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ